เราใช้คู่กันนะฮะ
ประทับใจมากๆถ้าใครที่มีปัญหาแบบนี้นะแนะนำให้
ก็คือเวลาทานก็ทานคู่กันทั้งดีบูนและดีเกา
เป็นคนที่นอนหลับยาก แล้วก็หัวใจเต้นรัวเร็วๆตอนกลางคืน สุขภาพนะคะทรุดโทรมเหนื่อยง่ายหอบ ทานไปประมาณสี่กล่องอะค่ะสำหรับดิฉันสี่กล่องเนี่ยมารู้สึกตัวอีกทีอาการหัวใจกระตุกเนี่ยไม่มีแล้วค่ะ ส่วนเรื่องอาการเหนื่อยเนี่ยก็ก็ไม่มีนอนหลับดีขึ้นค่ะ ไม่ได้มาโฆษณาสินค้านะคะ มันเป็นผลจากการที่ทานจริงๆ แล้วเราก็ได้ผลจริงๆ
มีอาการปวดตามข้อครับ ปวดมากฮะ คนเป็นเกาต์เนี่ย ปวดข้อถึงขนาดสองวันสามวันกว่าจะหายนะฮะ ต้องซื้อยาฝรั่งมาทานนะฮะ การ ทรมานของเกาต์เนี่ย ไม่สามารถที่จะบอกได้เลยว่าลุกจากเตียงไม่ได้เลยฮะ บางครั้งถึงจะต้องยอมโทรจ้างแม่บ้านหรือคนใกล้เคียงวานไปซื้อข้าวและซื้อยาให้ทานนะฮะ ดีเกาฮะ กับดีบูน ดีบูนดีเกาเนี่ย มันช่วยให้ผมหายฮะ ทุกวันนี้ผมหายปกติ เพราะดีบูนดีเกาฮะ เราใช้คู่กันนะฮะ ก็คือเวลาทานก็ทานคู่กันทั้งดีบูนและดีเกา ผมทานมาได้หกเดือนแล้วฮะ แล้วก็หยุดทานมาได้สามเดือนหลังนี้ อาการปวดผมหายไปหมดเลยครับ
ปีนี้หกสิบแปดปีแล้ว แล้วจากการที่ ผมขึ้นสะพานลอยหรือเดินขึ้นสู่ที่สูงเนี่ยนะทำให้ผมมีความรู้สึกว่าผมเจ็บเข่า แล้วหลังจากมีความรู้สึกว่าเจ็บเข่าแป๊บๆเนี่ยนะ รุ่งเช้าขึ้นอีกวันหนึ่งหลังจากกินข้าวแล้ว ผมก็ใช้ดีบูนเนี่ยกินเข้าไปหนึ่งเม็ดนะแล้วใช้เวลาแค่ กินไปสามวันเท่านั้นนะ ในความรู้สึกที่มีว่าอาการเจ็บเข่านั้นมันหายไปเลย มันหายเป็นปลิดทิ้งนะ ผมยอมรับเลยว่าผลิตภัณฑ์ของบริษัทเนี้ยที่ชื่อว่าดีบูนเนี่ยดีจริงๆยอมรับเลยว่า เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีนะ แล้วก็อยากจะเผยแพร่นะให้คนทั่วไปเนี่ยได้รู้ว่า สินค้านี้ดีจริงนะครับเพราะว่าผมใช้ด้วยตัวเองแล้วไม่มีใครมาว่าจ้างผม
เจอแดดเยอะ แล้วก็ตาแห้ง แล้วก็จะแบบ มองเหมือนเหมือนแพ้แสงอะค่ะ แพ้แสงแล้วก็ มองไม่ค่อยชัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นคนใส่คอนแทคเลนส์อยู่แล้ว แล้วยิ่งแบบว่าทำให้ตาแห้งมากเลย พอตาแห้งเราก็จะมองไม่ค่อยเห็นอะไรอย่างเงี้ยพอปอยมาทาน ดีคอนแทค นะคะ ก็ทานไปประมาณสอง สองอาทิตย์ ก็ตอนนี้ดีขึ้น ตามองชัดขึ้น เวลาขับรถตอนกลางคืนก็มองเห็นชัดกว่าปกติ ภายในสองอาทิตย์นะคะ ตอนนี้ทานไปแล้วประมาณสองอาทิตย์ค่ะ ดีขึ้นเยอะมาก แล้วก็ อยากเชิญชวนเพื่อนๆที่มีปัญหาเหมือนปอยนะคะ ก็แนะนำให้ทาน ดีคอนแทค นะคะ ดีมากเลยเยี่ยมมาก
ปี สองพันสิบหก เนี่ยเป็นปีที่เห็นชัดเจนเลยว่าเฮ้ยทำไมเราเรามีอาการเบลอๆนะคะแล้วก็ขาเราเกร็งนะคะกล้ามเนื้อเกร็งพอหลังจากเข้านอนปุ๊บหลังจากนั้นอีกประมาณสักสองชั่วโมงดิฉันจะเด้งตัวขึ้นมากล้ามเนื้อจะหงิกอย่างนี้เลยนะคะตัวนิ้วแล้วขาเนี่ยก็จะเป็นข้างโดยเฉพาะข้างซ้ายนะคะจะเป็นตะคริวที่น่องแล้วก็ตัวตัวนิ้วเท้าก็จะง้างออกจากกันนะคะคือมันมันไม่ต้องไม่ให้ให้มีใครมาปลุกเลยมันเกร็งทั้งตัวขนาดนั้นเหมือนดิฉันไม่รู้อาการผีอำเป็นยังไงแต่อันนี้มันยิ่งกว่านั้นนะมันเจ็บมากมันต้องกระเด้งตัวออกจากเตียงนะคะแล้วยืนขึ้นมาแล้วก็กระโดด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 นะคะจนกระทั่งว่าพออาการดีขึ้นพอถึงเวลานั้นเนี่ยน่าจะประมาณสักน่าจะราวๆเกือบสามสิบนาทีที่ต้องช่วยตัวเองเป็นอย่างนี้ทุกคืนนะคะมันทรมานสุดๆสินค้าตัวนี้เนี่ยดิฉันเริ่มทานจริงๆเมื่อตอนประมาณพฤษภาคม สองเม็ดนะคะตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนสองเม็ดพอเดือนที่สามเนี่ยเห็นชัดเจนเลยค่ะดิฉันไม่มีอาการกล้ามเนื้อเกร็งมือนะคะจากที่เคยหงิกลักษณะแบบนี้นะคะมันคลายตัว มันไม่ต้องถึงขนาดต้องง้างไม่ได้มีใครมาว่าจ้างให้ดิฉันมาพูดรีวิวสินค้าสองตัวนี้นะคะ